อร่อยมาก ติดมันอย่างอร่อยนะ อร่อยเพื่อนๆมีผักอะไรกินมั่ง ผักกระแยง เข้าไหมอ่ะ
ก็เข้ากับเนื้อทอดอยู่
ผักแพรว ผักแพรวก็เข้า สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ต้มแซ่บเครื่องในวัว ใช่ไหม
ข้างในเนื้อก็เลย
เครื่องในเนื้อเครื่องในเนื้อนั่นแหละจ้า ร้านนี้อร่อยมากหนูนาซื้อมาจากตลาด คือกลิ่นนี่แบบว่าทั่วอาณาจักรเลยแหละเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไร คั่วเนื้อติดมัน อร่อยมาก
แดดเดียว
มา อย่าล่องลำทำเพลงเพราะว่าหนูนาเปิดแอร์เดี๋ยวมันจะเป็นไข่ซะก่อนเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย มีผู้ชายอยู่หลังกล้องนะคะ หนูนากินข้าวด้วยจ้า
อร่อยว่ะ ขาดเผ็ดไปหน่อย
ร้านนี้ขายดี
ขาดเผ็ดไปหน่อย
โรยไปแล้ว ผัดเผ็ด
ดี
เอา ขาดเผ็ดเพื่อนๆขาดเผ็ดกินพริก ไม่มีพักไงต้มแซ่บมันกินก็พักอะไรมันถึงที่เข้าอ่ะ ไม่โชว์ข้าวนะโชว์แต่ต้มแซ่บนะ ติดมันอย่างอร่อยนะ อร่อยเพื่อนๆ เขาขายมดไง หนูน่าคิดเลยคิดว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ ทำไมมันต้องกินกับซอสพริกอ่ะ
ลองดูดิ มันจะหาว่าเขาโกหก มันเป็นเนื้อแดดเดียวเข้าใจปะ มันเข้ากัน
เหลืองเขามันก็อร่อยอยู่นะ อร่อย วันนี้หนูนาขายดีเมื่อไว กลับบ้านไว ที่จริงของหนูนาขายได้เรื่อยๆนะมีคุกอ่ะ แต่ กล่องเบิร์ด อร่อยมาก มีผักอะไรกินมั่ง ผักกระแยง เข้าไหมอ่ะ
มันก็เข้ากับเนื้อทอดอยู่
ผักแพรว ผักแพรวก็เข้า โหระพาก็น่าจะเข้านะ ต้องรีบเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม หนูนาเปิดแอร์กลัวเป็นไข่ ซื้อมาแล้วร้อนเลยเนี่ย ใบมะกรูดของหมัก พร้อมนี่เข้า ต้องยอมเขาแหละเพราะเขาทำอร่อยจริงๆอ่ะ ช่วงเนี้ยอร่อย
พวกมันเปลวอะ
หอมมาก พริกหม้อยัง พริกอร่อยอยู่อ่ะ เข้ากัน
เข้ากันเนื้ออยู่อะ
โอ้ my god อร่อยเพื่อนๆ หอม ตอนแรกไม่เอาพักมาเนี่ยรู้สึกว่ากินพักเยอะแล้วนะนี่ หอมแดง ใบมะกรูดลืมบอกขอใบมะกรูดเข้ามาเยอะๆน่าชอบ ไม่รู้ว่าส่วนไหนตอนส่วนไหนมั่ง ที่มันอร่อยอะเนาะ อันนี้กึดไหมเนี่ย โอ้ ยังไม่ตาย
Yeah.
อะไรวะแข็ง เนื้อแน่ๆเลย ทำไม่หมดเลย เยอะมากเพื่อนๆเขาให้เยอะมาก หนูนาซื้อในนามแม่ค้าไง เขาจะแถม ตีแขวเพื่อนๆ มันนอนที่อิ่มละ <laughs> เดี๋ยวที่ร้านแล้วเพื่อนๆ คำสุดท้ายให้ผู้ชายกินต่อ คลิปนี้ก็คลิปง่ายๆเดี๋ยวเพื่อนๆเด้อซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยเนาะแต่แซ่บ หนูนาที่ร้านแล้วเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า อร่อย